เอาละครับผมครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับวันนี้นะเราก็อยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมจะมาฟาร์มเรซินนะครับ 10,000 อันนะภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะเราจะได้เรซิน 10,000 อันมาอย่างง่ายดายเลย คือวิธีมันก็คือเข้ารังผึ้งนั่นเองครับหลายคนน่าจะรู้แล้วนะการเข้ารังผึ้งเนี่ยเราจะสามารถเข้าได้ 1 วันแค่ 5 ครั้งนะครับแล้วการเข้ารังผึ้ง 1 ครั้งเราจะได้เรซินมา 2,000 อัน เงื่อนไขของมันก็คือเราต้อง ผ่านนะฮะคือต้องชนะรังผึ้งอ่ะต้องผ่านให้ได้อ่ะมันถึงจะได้ 2,000 อัน 2,000 อันใช่ไหมเราเข้า 5 ครั้งเราก็จะได้ 10,000 อันพอดีครับแต่ว่าการเข้ารังผึ้ง 1 ครั้งจะเสีย300เรซินนะก็355เราก็จะเสียเรซินไป 1,500 อัน แต่เราจะได้กลับมา 10,000 อัน หมายความว่าเราจะได้ทั้งหมดเนี่ย 8,500 อันประมาณนั้นครับ ตอนนี้ผมมี 1,500 เรซินเรียบร้อยแล้ว 1,500 เรซินตัวนี้เนี่ยผมก็จะเอามาเข้าตรงนี้หมดเลย 5 ครั้ง เราก็จะได้ครั้งละ 2,000 โอเค น่าจะเข้าใจกันไม่น่าจะงงนะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม <laughs> ลงรอบแรกกันเลยนะฮะของการฟาร์มเรซินนะครับผม มันก็จะเหมือนกับที่ผมฟาร์ม honeydew ฟาร์ม ผึ้ง 5 ตัวนั่นแหละเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นการเก็บเรซินนะ เดี๋ยวเราเริ่มลงกันเลยครับผมไป ตืดๆลืมเปิดเสียงเกมเดี๋ยวผ่านนี่ก่อนค่อยเปิดนะ ปึ๊บ มันเร็วจริงครับมันได้เยอะจริงแต่ว่ามันต้องผ่านอ่ะ คือถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้อะไรเลย แถมยังเสียเรซินด้วย300อันนะ รอก่อนรอไปก่อน ไอ้ตรงนี้แหละครับสำหรับผมผมคิดว่ามัน ผมพลาดบ่อยกับไอ้นี่แหละไอ้หมุนๆนี่แหละ แต่หลังๆก็เริ่มที่จะชินแล้ว เกือบ โอเคยังไม่ชนนะ เรามาดูกันว่า รอบนี้ผมจะทำสถิติ ออกมาเหลือเวลาสักกี่นาที โอ้โดนแล้วหนึ่งรอบ อยากให้เหลือสัก2 นาทีอะตอนออก ลืมเปิดเสียงเกมเลยไม่มีเสียงเลยโอเคไม่เป็นไร stop ได้ไหมน่า stop ได้นะ ฮึบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบชนขอบ ฟืด โอ้ถามว่าลงยังไงถึงจะผ่านผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ลงไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะ จำทางได้จำทางได้แล้วก็ เหมือนชินกับอุปสรรคอะ ชินกับอุปสรรคว่าเราควรจะหลบมันยังไงอะมันก็ผ่านเองครับแรกๆผมก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะพอลงบ่อยๆเข้าอะมันเริ่มผ่านรอบแรกได้แล้วรอบ2รอบ3มันก็เริ่มผ่าน ผ่านผ่านผ่านแล้วคราวนี้มันก็เหมือนกับจะผ่านได้ทุกรอบเลย แต่ก็มีบางรอบที่แบบเฉียดๆนะเกือบไม่ผ่านอะไรเงี้ย ผมโดนชนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ลืมนับ ไม่น่าทำเวลาได้ดีแล้วรอบนี้ไม่เป็นไรครับขอแค่ผ่านเฉยๆก็พอเอา 2,000 เรซินออกไปข้างนอก
ปีครึ่งแรกนี่แฟนเชลซีก็รวบรวมกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น3คนด้านบนเนี่ย
กว่าจะผ่านนี่คือผมลงมาเยอะมาก
ไปแน่นะครับ
เสียเรซินไปเป็น 3,000 4,000 อันอะ
ในปีที่แล้วมาก็ยังไม่เต็ม
หลายสิบรอบอะกว่าจะผ่าน
ตามการคุยแฮมสตริงของเซียเป็นอย่างไรบ้างครับ
แต่ว่าเราต้องอัพวิ่งเร็วมาด้วยนะ แล้วก็เวลาด้วยก็ได้อัพเวลาด้วยก็ดี โอ้
วันนี้เนี่ยสัปดาห์แรกเท่านั้นเองครับธันวาคม
เหลือ3 นาที
ปีหน้านะครับ
โอ้เวลาแบบนี้หวาดเสียวนะครับ เวลาประมาณเนี้ย หวาดเสียวเลย เราจะเอาเรซินนะรอบนี้
สิ่งจะไม่เล่นครับ
เนี่ยตั้งแต่ที่ผมเข้าพึ่งผ่านผมก็ไม่ค่อยได้ไปฟาร์มเรซินกับปวกเลยนะไม่ค่อยไปแย่งเรซินปวก เพราะว่าเราสามารถฟาร์มตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วแต่มันจำกัดแค่วันละ10,000 อันน่ะ เอ้ยวันละ5 ครั้งอ่ะ คือวันหนึ่งเราต้องบริหารดีๆว่าเราจะเข้ามาเอาอะไรอ่ะ แต่ว่าผมก็วันหนึ่งผมก็มาเอาเรซินหมดเลยอย่างเงี้ย5 อัน วันต่อมาก็มาเอาผึ้งวันต่อไปก็ แล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้อะไรเร็วๆ
จะเปลี่ยนไป
ได้10,000 อันนะผมจะอัพมดทหารเลยนะครับให้เป็นเลเวล6อัพกี่วันไม่รู้ว่ะ อัพนานมาก เดี๋ยวค่อยออกไปดู มาแล้วเรซินก้อนแรกของเรา 2,000 อัน ผมฟาร์มเสร็จมันน่าจะเหลือเรซิน 10,000 อันพอดีอ่ะ เพราะว่ามันหักลบกันแล้ว ก็เหลือ 10,000 อันพอดีฮะ ผมลงรอบหนึ่งก็ประมาณ5 นาทีประมาณ โดยประมาณ5 นาทีนะ5 5 5 5เท่าไหร่วะ5 5 25 25 นาทีครับเวลาทั้งหมดโดยรวม ใช้เวลา25 นาที เดี๋ยวผมจะลงแบบปกติให้ดูสัก2 รอบนะ รอบ3รอบ4รอบ5เดี๋ยวผมจะกอภาพไปเร็วๆด้วยกัน โอ้ย ตรงนี้ก็ ดูดีๆหน่อยนะครับระวังขอบระวังขอบ
เกือบแย่เหมือนกันครับ
แรกๆผมไม่รู้ไงว่าทำไมเราไปชนวะจริงๆแล้วขอบรังผึ้งอ่ะ กับไอ้หมุนๆอ่ะมันกว้างไม่เท่ากันนะในรังในไอ้หมุนๆอ่ะมันจะกว้างกว่าแต่ว่าที่จริงมันมีขอบด้วยได้แล้วก้อนแรกของเราเดี๋ยวเอาไปไว้ที่บ้านครับก็ถ้าเอาออกมาข้างนอกได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับโดนปลวกแทะตายเราก็สามารถมาเก็บได้เหมือนเดิมฮะถ้าเราเอาออกมาจากรังผึ้งได้นะผมเคยละถือออกมาปลวกกัดตายก็กลับมาเอาได้เหมือนเดิมขอแค่ออกมาข้างนอกได้อะไอ้ปลวกตัวนี้ นั่นไง เห็นไหม <laughs> โอ้ยสาหลบมันแล้วนะเนี่ยเพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าให้ระวังปลวกโดนปลวกแทะซะได้ ไม่เป็นไร เนี่ยครับมาเก็บได้เหมือนเดิมนะเอาไปไว้รัง ถึงรังแล้วก้อนแรกของเรา 2,000 อันวางลงไปปุ๊บรอมันโหลดข้อมูลตืดมีอยู่เท่าไหร่ 1,256 น่ะกลายเป็น 3,256 ครับบวกมาอีก 2,000 ไปเราจะไปลงรอบที่2กันมารอบที่2ของวันนี้ฮะนี่ครับ ดูเห็นไหม Daily Reward มันจะบอกว่า 1/5 แล้วถ้าเราผ่านนะมันถึงจะนับเป็น1รอบถ้าเราไม่ผ่านมันจะไม่นับเลยไปรอบที่2
สิ่งที่เขาดูเหนือกว่าทางด้านของเซซ่าเปเกร่าก็คือเรื่อง
รอบนี้ก็จะลงแบบปกตินะเดี๋ยวรอบ3รอบ4รอบ5เราค่อยไปแบบรวดเร็ว เพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะเดี๋ยวคลิปมันจะอ่ะ เห็นไหมเนี่ย ไม่โดนอะไรเลยนะเมื่อกี้แต่มันบอกชนน่ะทั้งครั้งที่ขอบก็ไม่โดนนะ นี่แหละมันมีปัญหาในนี้แหละไอ้นี่แหละต้องระวังต้องระวัง
ขึ้นมาใหม่ครับ
ต้องใจเย็นๆหน่อยใครที่ฝึกซ้อมนะ แต่ว่าของผมคิดว่าโดนที2ทีก็ผ่านได้3ที4ทีก็ยังผ่านได้ สำหรับผมนะ แต่ใครที่เริ่ม ซ้อมเข้าอ่ะระวัง อย่าชนเลย ค่อยๆไปดีกว่า
ยอดเข้ามาตรงนี้ยังชนกลับมาก่อนครับเอาแล้วแตะขึ้นมาทีนึงครับใช้ได้
ช้าดีกว่าชนนะครับชนทีเสีย10วิช้านี่อาจจะไม่ถึง10วินะ แค่ 2-3 วิอะไรเงี้ย ถ้าเรารอ แต่ถ้าเราชนนี่ไปเลยนะ10วิ เสียจังหวะด้วยบางที ที่จริงตรงนี้สามารถวิ่งผ่าได้เลยนะครับแต่ต้องดูจังหวะที่มันหยดลงดีๆ แต่เมื่อกี้ผมมาถึงจังหวะ ที่แบบ มันผ่าไม่ได้ มันจะมีจังหวะของมันอยู่ต้องดูดีๆ
เดียโก้ซิลวา
แต่ว่าเราต้องอัพวิ่งเร็วมาก่อนนะเป็น 10% นี่3อันฝ่าได้ครับผม3อันวิ่งฝ่ารวดเดียวได้เลย นี่แต่อย่างนี้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ตึบเนี่ยต้องดูจังหวะที่มันหยดลงมาดีๆนะแต่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ยาวไป อย่างนี้ต้องรอจังหวะ2เนี่ยอย่างเงี้ย
ชิโร่ หลอกขึ้นมาครับตรงนี้
ฟึบ
ชิเวล
โดนนิดนึงแต่ก็ถือว่าโดนฮะโดนนิดโดนหน่อยก็คือโดนฮะ
ลงมาเตะ
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ที่สุดเลยครับ
เหมือนอะไรอะไรก็ง่ายขึ้นเนาะถ้าผ่านลำพึ่งแล้วเนี่ย
เอลิงเนทุ่มครับ
โห4 นาที ช้ามากครับรอบนี้ช้ากว่ารอบแรกอีก
เบชิเวลครับเดินขึ้นมา เต้มาพูลิเซ
แต่ถ้าถึงรังราชินีพึ่งเหลือประมาณ3 นาทีหรือ2 นาที50 วิก็ผ่านได้ครับ ถ้าไม่ชนอีกนะ
โยกแล้วลุยขึ้นมา
นี่แหละเวลาเราถือดอกไม้มาเนี่ยครับมันจะกะจังหวะยากกว่าเพราะมันจะเดินช้ากว่าปกติ แล้วก็มันจะบดบังตัวละครของเราเราจะ แรกๆเราอาจจะไม่ชินนะแรกๆเราอาจจะทำให้เราเสียจังหวะไปชนมันน่ะเห็นไหมไปชนได้เพราะเราไม่รู้ว่ามดของเรามันอยู่ตรงไหนอ่ะเพราะว่าไอ้นี่มันบังอ่ะ เวลาปริ่มมาก เวลาหน้าไม่ผ่านมาก
จะเปิดครับ
โมเยอะไปหน่อยไหม
มาตรงนี้ยังโหกซิลได้ครับนี่
มีคนถามว่าถ้าเราไม่เอาดอกไม้ไปใส่ให้ผึ้งราชินี แล้วมาเอาไปเลยอ่ะ มันจะเป็นยังไงมันก็ไม่ได้ครับ <laughs> ถ้ามันทำได้เขาจะทำมาทำไมเล่า
เต้
มันต้องเอาดอกไม้สตันไปใส่ก่อน เอาแล้วกู ต้องเอาดอกไม้สตันไปใส่ก่อนนะครับ ถึงจะเอาของออกมาได้ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้ามันไปเอาของได้เลยเนี่ย
ย้อนมาทีครับที่
เขาจะทำมาทำไมวะ <laughs> เขาจะให้พวกเองวิ่งไปเอาทำไมวะ เนาะนึกออกไหมมันต้องมีเหตุผลดิ เขาจะเสียเวลา <laughs> วิ่งไปเก็บทำไมเขาก็ไปเลยผ่านเลยไม่ดีกว่าเหรอ เวลาเหลือน้อยมากครับ เสี่ยงไม่ผ่าน
ให้มาตรงนี้ครับผู้สิ
แต่ห้ามชนอีกทีนึงเลยนะ เวลาแค่นี้เนี่ย มาดูกันว่าผมจะผ่านไหม
นิดหนึ่งครับของเกม
อึ๊บ อย่าเข้าใกล้นะอย่าเข้าใกล้เข้าใกล้บางทีมันจะขึ้นบอกว่าเราชน แค่เข้าใกล้เฉยๆนะ ยังไม่ชนอ่ะมันจะบอกว่าชน มันน่าจะเป็นบั๊ก ผมไม่แน่ใจว่ะ วิธีแก้คืออย่าเข้าใกล้ เอาแล้วไง40วิ คิดว่าผ่านไหม ผ่านอยู่แล้วแหละมาถึงตรงนี้แล้ว เวลาเดินไปเรื่อยๆฮะ แต่เรายังยืนอยู่ที่เดิม ฮึบโอเค ถ้าออกไปข้างนอกต้องเหลืออย่างน้อยประมาณ20วิ10วิ15วิอะ เพราะว่ากว่าเราจะเดินมาถึงนี่นะเพราะว่า ผึ้งอ่ะมันจะมากัดเราประมาณเนี่ยถ้าเลยแถวนี้ไปอ่ะ เลยแถวนี้ไปอ่ะเลยไอ้กิ่งนี้ไปอ่ะ ประมาณเนี่ยประมาณตรงเนี้ยผึ้งมันจะมากัดเราเลยนะผมเคยละ ยืนเลยมานิดเดียว มันมากัดเลยโอเคเดี๋ยวเราเอาเรซินไปไว้บ้าน
โอ้โคตรแม่งอิหยังวะ
โอเคเรซินก้อนที่2ครับเก็บเข้าไปปรับมี2,956 อัน
โอ้ยก็บ่แล่นเนาะ
จะกลายเป็น 4,956 ปรับเรียบร้อย รอบที่2ผ่านไปเดี๋ยวเราไปลุยรอบที่3กันเลยฮะมารอบที่3เนี่ยจุดที่ ผึ้งจะกัดคือเลยแถวๆนี้ไปมันจะมีเหลี่ยมๆตรงเนี้ยเหลี่ยมๆตรงเนี้ยเห็นไหมเลยไปนิดนึงอ่ะมันจะกัดแต่ผมไม่กล้าเลยไปกลัวมันกัดตายขี้เกียจเดินมาใหม่เนี่ยผมจะมากดอยู่ประมาณนี้แหละคือยืนให้ใกล้จุดที่ผึ้งจะกัดเราที่สุดอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นการประหยัดเวลาด้วยแค่นิดหน่อยก็ดีอ่ะไปรอบที่3ครับผมไปเลย โอเคครับออกมาเวลาเหลือก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เหลืออยู่อะเกือบนาทีแต่ที่จริงเราเคยวิ่งได้ออกมาเหลือ1นาที40วิอะแต่มันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับว่าจะเหลือเวลาเยอะหรือเวลาน้อยขอแค่เราเอาของออกมาได้มันก็คือผ่านครับผมจะเวลาเหลือเท่าไหร่ก็ช่างเหลือแค่วิเดียวออกมาได้ก็คือผ่านเรซินก้อนที่3มาถึง 4,656 นะฮะเหลืออีก2ครั้งนะฮะ2ครั้งครั้งละ 2,000 ก็จะเป็น 10,000 พอดีอ่ะรอบที่4ของการฟาร์มเรซินนี่3/5แล้ว ต่อไปจะเป็น4ปึ๊บ ไปเลยฮะ ลงอย่างรวดเร็ว โอเค รอบที่ 4 เวลาก็1นาที30วิถือว่าดีนะ แต่ว่า ยังดีไม่พอพาม 8,300 แล้วครับ เหลืออีกรอบสุดท้ายที่เราจะลง รอบนี้จะกลายเป็น 10,000 นะฮะ จาก 8,300 รอบสุดท้ายของวันนี้เนี่ยฮะ ตอนนี้ 4/5 แล้ว เราเข้าอีก 1 รอบก็จะกลายเป็น 5/5 ก็คือต้องผ่านนะ มันถึงจะนับ ถ้าใครกลัวว่าถ้าเข้าไม่ผ่านแล้วมันจะนับรอบไหม ไม่ต้องกลัวครับ เข้าไปเลย ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ผ่านเข้าไปเลย แต่เสีย300เรซินอยู่ดีนะ ถ้าเข้าไม่ผ่าน ก็เป็นการซ้อมแล้วกัน แต่ก่อนที่ผมจะเข้าได้และผ่านผมก็เสียเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอบนี้จะอธิบายไปด้วยแล้วกัน ดู โอ๊ย นิ้วเราอาจจะบัง โอ๊ย ผมจะ โอ๊ย ผมให้มันเยอะ โอ๊ย เอ้ย เวลามันหมุนมาบางทีอ่ะ มันจะชน เอ้า ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่เอา นี่ไง โอ้ โอ้ เฮ้ย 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 ไม่ได้ว่ะ โอ้โห เอ้ย แล้วมาเก็บได้ไหมเนี่ย ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ย จะอธิบายไปด้วยแล้วกันนะ ผมไม่เคยออกมาตายหน้ารังนะ เคยแต่โดนปวกแทะตาย แล้วเราจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย ต้องกดใช้300เข้าไปดูเหรอวะ เพราะว่าเข้าไปนิดนึงเนี่ย มันจิกตายเลยนะ ต้องกดว่ะ ต้องเสียว่ะ โห ไม่น่าเลยอ่ะ โอ้โห เหลือ 9,700 เลยอ่ะ โห ไม่พออัพทหารผมเลยอ่ะ ต้องเสียกดเข้ามาดูครับ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ เราต้องเข้าใหม่ไม่เป็นไร โห อุตส่าห์เอามาพอดีเลยนะเรซินน่ะ นี่ไง โม้เป็นเหตุสังเกตได้ ฮึบ โอเคมาละเรซินก้อนสุดท้ายของวันนี้จากการเข้ารังผึ้งนะฮะโหไม่น่าเลยอ่ะไม่ครบ 10,000 เลยอ่ะเราพลาดไปรอบหนึ่งไม่งั้นมันจะกลายเป็น 20,000 เอ้ย 10,000 พอดีอ่ะ 9,756 อันว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มแย่งเอากับปวกอีก300อันนะให้มันเป็น 10,000 พอดีผมจะได้มาอัพมดทหารฮะเลเวล6คือใช้ 10,000 เรซินกับ 1,000 เมล็ดแอลมอนด์สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เรามีกลุ่มสำหรับเกม Pocket Ants นะครับ Pocket Ants เป็นกลุ่มใน Facebook นะครับเข้าไป กดเข้าร่วมกลุ่มกันได้เป็นกลุ่มสาธารณะนะเป็นกลุ่มใน Facebook แชร์เกี่ยวกับเกมมดนู่นนั่นนี่นะพูดคุยกันได้เข้าไปกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย